สวัสดีครับวันนี้จะอธิบายวิธีการใช้โปรแกรมขยะนะครับออนไลน์นะครับเริ่มต้นนะครับท่านต้องได้รับ นะครับรหัสจาก เราแล้วนะครับซึ่งเมื่อท่านได้รับรหัสแล้วนะครับท่านจะเข้าสู่ระบบนะครับท่านอาจจะเข้าด้วย ตัว โทรศัพท์มือถือก็ได้นะครับหรือจะเข้าด้วยคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับ ซึ่งเมื่อท่านได้รหัสเรียบร้อยแล้วอันนี้คือนะครับหน้าตาของการเข้ารหัสนะท่านก็เข้ารหัสเข้าไป นะครับก็เข้าสู่ระบบ เข้าสู่ระบบไปนะครับ เมื่อท่านเข้าสู่ระบบแล้วนะครับเราต้องมาที่ตั้งค่าระบบก่อนนะครับเริ่มต้นของการตั้งค่านะครับท่านต้องตั้งค่าที่หน่วยงานของท่านก่อน หน่วยงานของท่านนั้นนะครับจะต้องเป็นหน่วยงานที่ ชื่ออบต.ของท่านนะที่อยู่อบต.ของท่านที่อยู่เทศบาลของท่านนะครับแก้ชื่อตรงนี้ก่อน นะเริ่มต้นที่การแก้ชื่อหน่วยงานนะครับก็ท่านดำเนินการแก้ไขหน่วยงานชื่อหน่วยงานของท่านนะเมื่อแก้ไขแล้วก็กดแก้ไขนะครับแล้วก็ตกลงไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับหลังจากที่ท่านตั้งหน่วยงานเสร็จแล้วนะครับตรงนี้สำคัญมากคือระบบ QR code นะครับ QR code ตรงนี้ท่านต้องเป็น QR code ที่ได้จากธนาคารมานะครับ ซึ่งจะเป็นแอปเป๋าตุงนะครับในการ รับชำระเงินนะครับท่านต้องไปต่อที่ธนาคารก่อนนะครับเพื่อขอรับ แอปเป๋าตุงจาก ธนาคารกรุงไทยนะครับเราก็ทำการเพิ่ม QR code เข้าไปนะครับเลือกเพิ่ม QR code นะครับเสร็จแล้วเราก็ไปทำการอัปโหลด QR code ซึ่งจะเป็นต้องเป็นแอปเป๋าตุงนะครับเป็นแอปเป๋าตุงที่ได้จากธนาคารมานะครับเราก็เลือก QR code นั้นนะครับซึ่งเป็นต้องเป็น QR code ของหน่วยงานนะครับก็ทำการอัพ QR code เข้าไปนะครับ เมื่อทำการบันทึก QR code เรียบร้อยก็กดตกลงไปนะครับเราก็จะได้ QR code เข้าไปในระบบเรียบร้อยแล้วนะครับเมนูต่อไปนะครับก็คือการแก้ไขหนังสือส่งนะครับหนังสือส่งตรงนี้นะครับจะมีผลต่อการที่ท่านจะส่งหนังสือเข้าไปทวงนะครับผู้ใช้บริการขยะนะครับเดี๋ยวผมจะ ไปเปิดหนังสือส่งให้ท่านดูนะครับแล้วท่านให้แก้ตามตัวหนังสือส่งนี้นะครับ ตัวอย่างเช่นเวลาเราจะส่งแก้หนังสือนะครับเราก็จะมีหนังสือส่งตรงนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นเรื่องของการ แจ้งไปหาผู้ ชำระค่าขยะนะครับให้ทราบว่ามีการ ชำระค่าขยะค้างเท่าไหร่นะครับท่านก็สามารถแก้ไขตาม แถบที่เขากำหนดมานะครับอย่างเช่นแถบที่1ก็คือ เลขที่นะครับ2 3และ ตรงนี้ก็คือหน่วยงานนะครับท่านก็แก้ไขตามนั้นนะครับก็คือตัวนี้นะครับแถบที่1คืออะไรนะครับแถบที่2คืออะไรท่านไปดูที่หนังสือก่อน นะครับแล้วก็ทำการบันทึกตกลงไปนะครับคือการแก้ไขชื่อหน่วยงานนะครับ ต่อมาครับหลังจากที่เราแก้ไขชื่อหน่วยงานในแท็บหนังสือส่งเรียบร้อยแล้ว นะครับท่านมาดูที่เมนูต่อไปนะครับก็คือการกำหนดค่าพื้นฐานของค่าขยะของเรานะครับคำว่ากำหนดค่าพื้นฐานนี้ก็คือเป็นค่าขยะพื้นฐานที่เราใช้ในการเก็บในทั่วไปนะว่าถังละเท่าไหร่ ยกตัวอย่างเช่นถังละ20 บาทเราก็กด20 บาทแล้วก็ตกลงไปนะครับ ก็เป็นค่าขยะไปแล้วนะครับ ต่อมาครับเรามากำหนดนะครับว่า เมื่อเขาออกสลิปเงินแล้วนะครับเขาจะเห็นว่าเขาโอนเข้าบัญชีธนาคารอะไรนะครับ ซึ่งเมื่อเขาได้ ทำการโอนเข้ามาแล้วเขาจะเห็นในใบสำคัญรับเงินของเขานะครับว่า เงินที่เขาโอนนั้นเข้าบัญชีของ เราบัญชีของเทศบาลบัญชีอบต.และเลขที่บัญชีอะไรนะครับเรามาตั้งค่าระบบบัญชีเพื่อจะรับ นะครับเมื่อออกสลิปแล้วจะได้เห็นนะครับชื่อธนาคารนะครับเลขที่ ธนาคารนะครับแล้วก็กดตกลงไป อันนี้คือเมื่อเขาออกสลิปเงินนะครับหลังจากที่เขาชำระเงินแล้วเขาจะเห็นนะครับใบสำคัญนำส่งเองนะครับ ต่อมาครับเมนูต่อไปนะครับคือการ เพิ่มผู้ใช้ถังขยะ ตรงนี้ก็คือผู้ใช้ถังขยะรายใหม่นะครับที่จะปรากฏมาให้เรา ซึ่งมาขอใช้บริการเรานะครับก็คือทาง ผู้ขอใช้บริการรายใหม่นะครับเราก็ทำการเพิ่มเข้าไป นะท่านก็ใส่เลขที่บัตรนะครับชื่อเข้าไปอย่างชื่อผมจะใส่นามสกุลชื่อนายสมมุตินะครับชื่อสมมุติ นะ ก็คือไม่ใช่ชื่อเจ้าของจริงนะครับเป็นการสมมุติขึ้นมานะครับนามสกุลทดลองใช้นะ นามสกุลทดลองนะครับบ้านเลขที่อะไรใส่เข้าไป นะครับหมู่เข้าไปนะครับ แล้วตัว ตำบลอำเภอจังหวัดตรงนี้นะครับระบบของเรามีการ ให้ท่านเลือกได้นะครับถ้าท่านเคยบันทึกแล้วท่านสามารถเลือกได้นะครับแล้วก็เลือกค่าบริการค่าบริการตรงนี้สำคัญมากนะครับว่า ท่านต้องแยกเป็นรายเดือนนะครับว่าเดือนนั้นมีคนใช้บริการเท่าไหร่ อาจจะคนนี้อาจจะใช้บริการที่ราคา100 บาทต่อเดือนเนื่องจากว่าอาจจะมีการเป็น ลักษณะของร้านค้าร้านอาหารนะครับอาจจะมีการเก็บเยอะนะครับหรือถ้าเป็นประชาชนทั่วไปอาจจะถังละ20 บาท หรือถ้าเป็น ร้านค้าอาจจะมีการใช้บริการเยอะถังละ100ต่อเดือนอย่างนี้นะครับก็คือค่าธรรมเนียมตรงนี้จะต้องกำหนดค่าธรรมเนียมว่าเดือนละเท่าไหร่ที่ท่านเก็บของบุคคลคนนี้นะครับ ท่านต้องกำหนดเป็นเดือนละเท่าไหร่นะครับแล้วก็กดลงทะเบียนไป ระบบก็จะลงทะเบียนไปแล้วนะครับ ถ้าท่านมีการเพิ่มบุคคลต่อไป ท่านก็สามารถเพิ่มได้นะครับ ก็คือเพิ่มได้จากตรงนี้นะครับ คือเพิ่มข้อมูลบุคคลต่อไปได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำการเพิ่มมาเป็นตัวอย่างให้ท่าน2คนแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ท่านสามารถที่จะออก QR code เพื่อให้เขาชำระนะครับ โดยการเอา QR code นี้ ไปติดไว้ที่บ้านเขาได้เลย หรือมีการแก้ไขข้อมูล สามารถแก้ไขข้อมูลได้เลย นะครับ เมนูต่อไปนะครับ ผมจะไปกลับไปที่หน้าหลักก่อนนะครับ แล้วก็ไปดูที่เมนูของการกำหนดลูกหนี้ ท่านสังเกตนะครับว่าชื่อเจ้าของใช้ถังขยะนั้นมีทั้งหมดอยู่2คนตามนี้ แต่ว่า ผู้ที่ต้องมีหน้าที่จ่ายนั้นมีแค่1คน เนื่องจากว่าบุคคลที่เพิ่มเรามาใหม่นั้นนะครับ เป็นบุคคลที่เพิ่งได้มาขอใช้บริการถังขยะนะครับ อาจจะยังไม่ได้ต้องเก็บเงินเขานะครับ อาจจะเก็บเงินของเดือนถัดไปนั้นนะเราจึงยังไม่ได้ คิดค่าบริการเขานะครับ ดังนั้นจำนวนเจ้าของนี้จึงมีลักษณะที่เป็น2คน ส่วนจำนวนผู้ ต้องจ่ายนั้นมีแค่คนเดียวนะครับ ซึ่งจะไปต่อในเมนูถัดไปนั้นคือเมนูการตั้งลูกหนี้ การตั้งลูกหนี้นั้นจะตั้งก็คือกรณีที่เราจะเริ่มคิดเงินรายใหม่นะครับ เราถึงจะกำหนดตั้งลูกหนี้ อันนี้คือเริ่มจะคิดเงินรายใหม่ที่มาขอใช้บริการแล้ว เราจะกำหนดตั้งลูกหนี้อาจจะเป็นเดือนถัดไปก็ได้นะครับ เราก็เลือกกำหนดตั้งลูกหนี้นะครับ เมื่อตั้งลูกหนี้แล้วนะครับ ระบบนะครับก็จะเริ่มคิดเงินแล้วนะครับ จะเริ่มคิดเงินแล้ว เห็นไหมครับ จำนวนเจ้าของผู้ใช้ถังขยะ2คน แต่ว่าผู้ ที่จะ ใช้บริการหรือชำระ2คนเช่นกันนะครับ ก็คืออันนี้คือรายใหม่ได้กำหนดตั้งลูกหนี้แล้วนะครับ เมนูต่อไปนะครับก็คือการ จัดการผู้ใช้ถังขยะเมนูต่อไปนะครับ การจัดการผู้ใช้ถังขยะ ซึ่งเมนูนี้นะครับท่านอาจจะเลือกด้วยตัว ทางด้าน ตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงลูกศรข้างล่างนะลูกศรข้างล่างดูรายการผู้ใช้ถังขยะก็ได้นะครับ เมนูเดียวกันนะครับ หรือเมนูผู้ใช้ถังขยะนะครับ เราเลือกเมนูนี้ เสร็จแล้วนะครับ ท่านก็ทำการออก QR code นะครับตรงนี้ไปให้ประชาชนนะครับ พร้อมกับหนังสือส่งจากตรงนี้ไป นะครับ เพื่อให้เขา นำไปติดไว้ที่บ้านเขานะครับ ก็จะมี QR code ดำเนินการไปที่ไปติดไว้ที่บ้านเขานะครับ QR code แรกนะครับ เป็น QR code สำหรับที่จะทำการนะครับ ตรวจสอบนะครับว่าเขามีค่าบริการเท่าไหร่ QR code นี้จะเป็นการสแกนเพื่อเป็นการตรวจสอบนะครับ เมื่อเขาตรวจสอบแล้วนะครับ โดยใช้ระบบ Line นะครับ แนะนำว่าให้ใช้ระบบ Line นะครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่าเขาได้เชื่อมเน็ตแล้วนะครับ ถ้าเราจะใช้ระบบ กล้องก็ได้นะครับ แต่ว่าผมแนะนำให้ใช้ไลน์เพื่อเป็นการยืนยันว่าเขาได้ทำการเชื่อมเน็ตแล้วเขาถึงสามารถเปิดไลน์ได้นะครับ เพราะว่าเราต้องใช้ระบบออนไลน์นะครับ ดังนั้นเราต้องใช้เน็ตก่อนนะครับ ต่อมาเมื่อเขาทราบยอดแล้วนะครับ เขาก็สามารถที่จะ ไปดำเนินการนะครับชำระหรือการสแกนเข้าไป สแกนยอดเงินที่เขาพึงประสงค์ที่จะชำระ ก็สแกนเข้ามาที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่ยอดเงินที่เขาพึงประสงค์ที่จะชำระนะครับแล้วก็ชำระเข้ามา เมนูที่3นะครับ เมื่อเขา ชำระแล้วนะครับ เขาก็แนบสลิปเงินเข้ามา แนบสลิปเงินเข้ามาเสร็จแล้วนะครับ ก็กด ตกลงไป เขาจะได้เห็นใบสำคัญรับเงินที่ปรากฏอยู่ในโทรศัพท์ของเขานะครับ เราก็จะนำใบสำคัญรับเงินนั้น นะครับไปใช้ในการที่จะ เป็นหลักฐานในการรับเงินของเขานะครับ สมมติว่าผมได้มีการชำระเข้าไปก่อนนะครับ ลองมาตรวจสอบที่ระบบของธนาคารของเรานะครับ หลังจากที่มีประชาชนชำระเข้ามาแล้ว ระบบจะมาฟ้องที่ ข้อมูลของเราทันทีนะครับ ว่ามีคนมาชำระเข้ามาแล้วนะครับท่านสามารถมาตรวจสอบยอดและยืนยันยอดด้วยตัวท่านเองนะครับ คลิกดูที่ดูรายการนะครับ แล้วก็ดูยอดนะครับว่าเขาชำระเข้ามาจริงหรือไม่นะชำระมาเท่าไหร่ อย่างการดูสลิปเมื่อเราทราบยอดแล้วเราก็กดยืนยันยอดไปนะครับ ว่าเขาชำระมาเท่าไหร่ ยืนยันยอดไปนะครับ แล้วก็กดยืนยัน นะครับ การรับเงินตรงนี้นะครับ ระบบจะฟ้องขึ้นมาให้เราเห็นภาพทันทีนะครับ ว่ามีการชำระเข้ามาแล้วนะครับเราก็มาดำเนินการนะครับ ดูยอดได้นะครับ ถ้ามีการชำระเข้ามานะครับ ครบทุกเดือนนะครับ ระบบก็จะ มาที่เมนู นี้ทันทีว่าได้มีการชำระครบแล้วนะครับใน 1 ปี ดังนั้นเรามีการยอดเราสามารถเก็บได้เป็นยอดรายปีและรายเดือนด้วยนะครับ ผมจะสมมุติว่ามีการชำระเป็นยอดรายปีมา โอเคนะครับสมมติว่ามีการชำระยอดรายปีมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านก็จะปรากฏยอดขึ้นมา ท่านต้องยืนยันยอดก่อนนะครับ เพราะว่าคนที่ไปเก็บนั้นอาจจะไม่ใช่ เจ้าที่จัดเก็บนะครับ ท่านต้องยืนยันยอดก่อน เมื่อเรายืนยันยอดแล้วนะครับ ระบบกลับไปถูหน้าหลักนะครับ ระบบจะฟ้องขึ้นมาทันทีว่าตอนนี้มีคนชำระมาแล้ว อยู่ เต็มเดือนเลย หรือเต็มปีเลยนะครับ เต็มปีเลยอยู่ที่1คน ส่วนยังมีค่าค้างอยู่ที่อีก1คนนะครับ อันนี้ก็คือเขาอาจจะชำระเป็นรายเดือน อันนี้ชำระเป็นรายปีนะครับ ดังนั้นระบบของเรานะครับจะเป็นระบบออนไลน์ ซึ่งเพื่ออำนวยความสะดวกให้เจ้าที่ในการที่จะไปทำงานในการจัดเก็บค่าขยะ นะครับ โดยที่ไม่ต้องเสียเวลาออกไปเก็บนะครับ ท่านสามารถใช้โปรแกรมของเราในการไปติดตั้งที่ทำงานของท่านได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขออธิบายเพียงเท่านี้ขอขอบคุณครับ